บ่พอ แซ่บบ่ ท่านั่งอะเท่จังจู <laughs> ปานหลวงปู่คูณแล้ว <laughs> ได้จักปีแล้วนะพ่อ
80 83
83 มีเงินเดือนนะวาสนะ โอ้โธ่ เดือนละเท่าไหร่ 800 ติ
หมดแล้ว ได้สองอย่าง หู
เดี๋ยวหูพร้อม หูหนวกก็ได้ ผู้สูงอายุก็ได้ หูนะเป็นตายืนเป็นนะจังเนาะ กินไอศกรีม
ตัวหวา ได้ยินบ่นะเว้านี่นะ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
เดี๋ยวพ่อเจ้าอายุจักปีแล้วนะ
ได้
ได้จักปีแล้วนะ
ได้ 69
69 โอ้ จักหน่อยก็ได้ 700 แล้วเนาะ
มันก็ได้ยินแล้ว 9
ก็ได้ยินอยู่ แต่บ่ปานใดเนาะ
9 กับ
ผู้เฒ่าบ้าน ผู้เฒ่าหนองปลาแก้วครับผม ได้แล้วติยายเอื้อง
ได้แล้ว
ป้าจะซื้อยายเอื้องติ ได้ผู้ใดยายเอื้องนะ ยายเอื้องหันหน้ามาด้วย ยายเอื้องเสื้อขาวๆ หันติ เออ ได้ยายเอื้องมาเว้ากับตาเอื้องด้วย
เดี๋ยวยังเอาอ้อมบอนติ
โอ้ คนซื้ออึ่งนี่ดูดีเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่สิเป็นชะนีก่อ
ติ
ได้ยังไรแนวกินนะแม่
จ้า
หน่อไม้ กินแล้วติ
เอาไปให้สุมเจ้ากิน
แตงไปให้นางรำกิน
แตงให้นางรำดิ
แตงไปให้อัน
แม่ตู้พรกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
จ้า แม่ยายพรรักนี่นะ
แม่ยายพรรักเงินนะโส
รักเงินทานอย่างวะ โอ้ย คนสุดท้ายกันมาคอดแม่ยายพรนี่เดือนหรอก ที่ไปบ้านป้าแล้วนี่ปะเนี่ย
อย่าฟ้าวไปเฮีย อยู่นำก่อนก่อน
นั่งโดนบ่ได้
อุ้ย นั่งบ่ได้ก็นอนเอา ก็เป็นพ่อตู้แล้วนะ
ซื้อซอยหลาน
ซื้อซอยลูกซอยหลานเนี่ย ตัวเขาได้ก็โฆษณาด้วย โฆษณาดีแล้วสิขายซื้อให้นี่นะ
ปลาส้มสดๆ ใหม่ๆ เนี่ยจ้ะ ปลาธรรมชาติ บ่ได้ใส่อัน
เลี้ยงเองหรือปลาน้ำปวนหรือปลาเลี้ยงนี่นะ
ปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงสระเฮานี่จ้ะ
เฮ็ดเองจ้ะ สูตรปลาส้มก็คิดเอาเอง
บ่ได้ใส่สารกันบูดกันบีดว่าติ
แม่น
ตัวละ 40 บาทพี่น้อง เอาบ่ เอาบ่พี่น้อง เอาบ่ ตัวละ 40 <laughs> อันนี้ให้ชิมพร้อม
มีแนวซิม
นี่ นี่ให้ชิมอย่างดีพี่น้อง ปลาส้มบ้านปวน บ้านปวนพุ เอิ้นค่อยพ่อตู้ สั่งพ่อตู้ซื้อให้หลานนี่
อายก็ได้
ซื้อให้หลานเนี่ย เออ ซื้อให้หลานเนี่ย ซื้อให้หลานเนี่ย พ่อตู้ก็สิได้ซื้อให้นะ ซื้อหลาน
คันบ่ให้เอิ้นพ่อตู้ก็ให้เอิ้นป้าก็ได้
ป้ามันก็ให้ตกใจ
แซ่บก่อนละพี่น้อง แซ่บก่อนละเนาะ โอ้ย ซื้อให้ลูกให้หลานก่อนดอกซั่นนะ มาพ้อพี่น้อง พี่น้องหนองอุ่มหลัว อำเภอด่านซ้าย ป๊าด คือแต่งตัวเป็นทีมงามแท้วะเนาะ มาทอดกฐินบ้านไหตักพี่น้อง
ค่ะที่ชมว่างาม
แต่งตัวขึ้นใส่ชุดคือกันดีแท้วะเนาะ โอ้ย เมืองด่านซ้ายเนาะ เป็นระเบียบงามดีเก่ง มีแต่ผู้งามๆ พี่น้อง โถ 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 ไปบ่ฮอดหนองอุ่มหลัวจักเทื่อ มื้อหน้าให้ไปยามแหน่เด้อ
ไปเด้อ
มื้อหน้าสิไป